ค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ไหนพี่ออส
อยุธยาวัดเสสนสถาน
เสนาสนาราม อยุธยาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูจิตรกรรมฝาผนังด้านในนะคะ เราก็ขอเปิดวอล์กของเราเลยค่ะ ไปค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปไหว้พระนอน ขอพรหลวงพ่ออุปถัมภ์และพระอินทร์แปลงค่ะ วันนี้ติดตามชมได้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ วัดเสนาสนารามราชวรวิหาร ตั้งอยู่ที่หมู่สิบ ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ทางด้านหลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษม พระอุโบสถเป็นอาคารทรงไทยก่ออิฐถือปูน ซุ้มหน้าต่าง มีหน้าต่างด้านละเจ็ดบาน ประตูสองบาน โอ้สวยอ่ะ ดูตรงนี้ค่ะสวย นี่ โอ้สวยมาก ดูค่ะ ตรงนี้ก็สวย เป็นป้อมปราการ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้าด้านในค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวย นี่เราว่าจะมีงาน ไปค่ะ ด้านนอกพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปยืนสำริดปางเปิดโลก ประตูข้าง เป็นยอดปราสาทภายในมีปูนปั้นพระมหามงกุฎและพระเศวตฉัตร เราพาเข้าไปชมในพระอุโบสถกันนะคะ ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยมีพระนามว่า พระสัมพุทธมณี
สวยอะ
เป็นพระประธานในพระอุโบสถ
ด้านบนค่ะ
นะคะ ถ้าใครชอบจิตรกรรมฝาผนังสวยมากอะ เราเจอชื่อเต็มแล้วค่ะ วัดเสนาสนารามราชวรวิหารค่ะ อุ้ยมีจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปหาตรงนี้ก่อน สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านู่นน่ะ อุ้ย เฮ้ยใช่ไหมใช่เราถ่ายไหมตรงเนี้ย ทรงส่องดูสุริยุปราคา อุ้ยใช่เราถ่ายไหมเนี่ย เป็นภาพสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงส่องกล้องดูสุริยุปราคาณพระบรมมหาราชวังค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูอยู่ตรงไหน ตอนที่เราเข้าไปในพระอุโบสถเราก็ถ่ายรูปจิตรกรรมฝาผนังรูปนี้มานะคะ ไม่คิดว่าจะเป็นรูปที่รัชกาลที่สี่ท่านส่องกล้องดูสุริยุปราคาค่ะ พอเห็นป้าย อ้าว เป็นรูปที่เราถ่ายมาหรือเปล่า ก็เลยย้อนกลับมาดูในรูปค่ะ อุ้ยใช่จริงๆค่ะ อัศจรรย์ใจมากเลย นี่เราได้ทั้งพระนอนทั้งพระอุปถัมภ์เลยนะคะ สวยสวยอะไรเนี้ย ถ่ายใกล้ๆ รัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวิหารพระนอนขึ้นในวัดแล้วอัญเชิญพระพุทธไสยาสน์จากวัดมหาธาตุมาประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้ค่ะ นี่เราได้ทั้งพระนอนนะคะ แล้วก็พระพุทธอุปถัมภ์ค่ะ ได้สองพระเลยค่ะ บูชาพระอุปถัมภ์นะคะ ผู้ที่มาไหว้พระอุปถัมภ์ขอพรจะสำลิดผลทุกประการ ขอให้มีผู้อุปถัมภ์มีผู้ให้ความเมตตา มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ พระนอน หรือพระพุทธไสยาสน์ เป็นศิลปะแบบอยุธยา ประกอบด้วยศิลาเป็นท่อนๆ นำมาเรียงต่อกัน แล้วสลักเป็นองค์พระ มีขนาดยาว สิบสี่จุดสอง เมตร เชื่อกันว่าหากใครสักการะบูชาจะช่วยเสริมชะตาชีวิต เป็นสิริมงคลประสบผลสำเร็จสมปรารถนาค่ะ สาธุ บริเวณนี้จะเป็นซุ้มนะคะ ด้านนั้นจะเป็นพระอินแปลงค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราพาลอดซุ้มไปนะคะ ซุ้มกันไปค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ น พระวิหารพระอินทร์แปลง มีพระอินทร์แปลงพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดศิลปะล้านช้าง ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้เชิญมาจากเมืองเวียงจันทน์เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหนึ่ง เชื่อกันว่าหากได้สักการะจะเสริมเรื่องความเจริญก้าวหน้าประสบความโชคดีและมีอำนาจวาสนาค่ะ พระอินทร์แปลงด้านหลังค่ะ ตรงนี้ค่ะ พระอินทร์แปลง พระอินทร์แปลงค่ะ
แปลงพระอินทร์แปลง
พระอินทร์แปลงที่วัดเสนาสนาราม ราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ด้านหลัง พระอินทร์แปลง โอ้ สวยอะ สวยมาก ตรงนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ ใช่ไหมพี่ออส และอดีตเจ้าอาวาสวัดเสนาสนาราม อ๋อ ในนี้เขาบอก เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า และอดีตเจ้าอาวาสวัดเสนาสนาราม โอ้สวย ทองอร่ามเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนพี่ออส อยุธยาเนาะ เออ สวยไหมคะ พระอินทร์แปลงค่ะ ที่วัดเสนาสนาราม ราชวรวิหารนะคะ ชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ช่อง Sister Journey ค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ ดูความงามของพระอินทร์แปลงค่ะ